โอเคนะครับก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมก็จะมา แจกโปรนะครับเป็นโปรของ KRNL นะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นโปรนะครับ ซึ่งสามารถลากได้นะ ปกติมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาเราเข้าเกมมา เดี๋ยวท้ายคลิปมีสอนรูดนะครับ ไม่มีปัญหา ถ้าอย่างแรกนะครับ ไอ้ตัว KRNL เนี่ย ก็อาจจะสงสัยว่ามันอาจจะแบบใช้ได้แค่ใน คอมนะครับ แต่ที่จริงนะครับ มันสามารถใช้ในมือถือได้ด้วยนะครับ แล้วถามว่าคุณจะโหลดแบบไหนนะ ซึ่งเดี๋ยวผมส่งลิงก์ไปให้นะครับ ก็KRNL เวอร์ชันนี้นะ เป็นเวอร์ชันที่มาก่อนเดลต้านะ ซึ่งเดลต้านะครับเขากำลังอัปเดตอยู่นะ แต่ว่า KRNL นะครับ อันนี้เป็น ชื่อดาวน์โหลดนะ คนทำนะจะพี่บอกไปเอามาผมทีนะ อันนี้ผมสอนเลยนะ กดนะครับ จากนั้นนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ จากนั้นนะทุกคนเห็นคำว่า get key ตรงนี้ไหม นะครับ กดไปหนึ่งทีนะ แล้วเนี่ย มันให้มันขึ้นสีเขียวข้างบนนะ ถ้ามันไม่ขึ้นให้ทุกคนกดนะครับ ซึ่งมันจะมี key นะ มันจะมีแบบ fast มีแบบ fast กับ basic คุณเลือกนะแล้วแต่นะครับผมเอา fast นะ คือคุณจะกดตรงกากบาทตรงนี้หรือว่ากดตรงนี้ก็ได้นะ โอเคเราจะไป get key กันปะ ไปเลย โอเคนะครับ จากนั้นนะให้ทุกคนนะ เอา key นะครับ เอา key มาวางนะ เอา key มาวาง จากนั้นอ่ะ key มันจะเด้งขึ้นมาเลยนะครับ ให้คนกด copy to clipboard เลยนะ อันนี้เป็นแบบ ไม่ใช่แบบ basic นะ อันนี้แบบเร็วนะครับ ซึ่ง มัน เราไปเอา key มาแล้วอ่ะนะ แม้เข้าเกมมา ก็จะมีตัว run เลยนะครับ ให้เรากดขึ้นมานะ จากนั้นนะ ไอตัว run เนี่ยเมื่อเรากด fast new นะ แล้วเมื่อกี้ตัว run ที่เราคัดลอกมานะ มันจะวางอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าใครที่ไม่วางอัตโนมัติให้ทุกคนกดตรงคำว่าเพจนะ เพจตรงนี้นะ อ่ะพอคุณวางใช่ไหม คุณกด verify key ครับ งั้นรอมันแป๊บหนึ่งถ้ามันบอกว่า verify ไอสีเขียวเลยข้างบนนะ แค่นี้ครับคุณก็สามารถใช้ได้แล้วนะ ก็ ระบบมันจะมีอยู่ ก็ยังไม่เยอะนะ แต่ว่ามันถือว่าเป็นระบบที่ดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบเอาไว้ทำอะไรนะ พวกแบบไอ้พิมพ์โค้ดนะ อันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มนะ คือคุณสามารถเอาอันนี้อะไรมาได้เยอะแยะเลยนะครับ
ผู้เสียชีวิตนะฮะในลักษณะก็คือสวมเสื้อแขนสั้น
อ่ะ เรามารีวิวอันแรกก่อน อันแรกนะก็จะเป็นที่เอาไว้ใส่โค้ดนะ อันนี้ก็จะเป็น save script นะ ซึ่งคุณสามารถสคริปต์ได้จากตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นที่เอาไว้ค้นหาสคริปต์นะ ถ้าถามว่าเขาเอาสคริปต์มาใส่กันยังไงอ่ะ อันนี้ผมไม่แน่ใจแล้ว แต่ว่าแบบมันน่าจะเป็นของเขานะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้นะเอามาดูอันสุดท้ายกันนะครับ
ก็เลยดำน้ำลงไปไปปลดขอเบ็ด
ก็จะเป็นสเกลนะว่าคุณแบบจะเอาไปปรับให้มันแบบใหญ่ใหญ่
หลังจากนั้นขึ้นมาแล้วก็พยายามว่ายน้ำเข้าฝั่งแต่สุดท้าย
ประมาณนี้หรือว่า
กระแสน้ำปิงมันแรงมากเพราะว่ายสู้กระแสน้ำไม่ไหว
คุณจะปรับยังไงก็ได้นะครับ AI อันนี้ก็จะเป็นการปรับนะว่าแบบจะเอาไว้ขอบมุมเนี่ยให้มันแบบเป็นยังไง
จมน้ำหายไปต่อหน้าน้องชายเลยค่ะ น้องชายก็โทรแจ้งหน่วยกู้ภัยซึ่งก็เป็นที่ทำงานของพี่ชาย
นะครับแล้วก็จะมีคอนโซลนะ อันนี้เป็น
หน่วยกู้ภัยทุกคนเนี่ยไม่คิดเลยว่าจะได้มาค้นหาเพื่อนร่วมทีมด้วยตนเองก็หวังว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น
คอนโซลอะไรอย่างงี้ คอนโซลของ Roblox นะครับ แล้วไอ้เราจะปรับให้มันใหญ่อย่างนี้ได้มันก็จะใหญ่ตามอันนี้นะครับ นี่ไอ้ตรงนี้นะ ถ้าเราปรับเป็นเล็ก อ่ะเราต้องมาปรับตรงนี้มันอยู่ที่อันนี้เลยนะ <laughs> นี่มันก็จะตามมันนะ โอเค เราจะไปช่วงสุดท้ายนะครับ ผมจะมาสอนดาวน์โหลดนะครับปะนี่เลย อยู่แล้วนะนี่ อันนี้ก็จะเป็นตัวเอาไว้ get อะไรของผมนะครับรีโคนิเซ่นะครับ ก็ KRNL Mobile นะครับสำหรับมือถือนะสำหรับมือถือนั้นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ อันนี้ก็จะมีบอกนะว่าจากช่องอะไรนะ เดี๋ยวเขาหาว่าแบบเป็นของหลอกของโกงของอะไรนะครับ อย่างแรกนะให้คนกดอันแรกเลยนะครับ แล้วคุณก็กดติดตามช่องผมนะครับครู นะครับแต่อันนี้มันช่องผมนะมันก็จะไม่มีปุ่มนะ ขอให้ทุกคนกดติดตามนะกดติดตาม กดติดตามกันด้วยนะครับ ใครที่กดติดตามนั้นเดี๋ยวผมจะแจก ตัวรันดีๆ อย่างนี้เรื่อยๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวอย่างต่อไปนะครับก็
5:25 นาทีนะคะถ้าย้อนไปช่วงเย็นในพื้นที่นนทบุรีวันที่พฤหัสที่
ไลฟ์วิดีโอนะครับ ก็
16 มีนาคมที่ผ่านมาตกอกตกใจกันไปวันที่ 13 มีนาคมที่ผ่านมานะคะ
เดี๋ยวผมก็ค่อยจะเปลี่ยนลิงก์อีกทีนะอันนี้มันจะเป็นคลิปล่าสุดนะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปอีก
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้อายุ 55 ปีขับรถ
อันหนึ่งนะก็อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่อัดภายในคลิป
เหตุการณ์ที่เราเห็นในคลิปนี้ก็คือ 13 มีนาคมนะแล้วไปก่อเหตุไล่ชนหลับไปหมดเลยอะค่ะ
ที่แจกอีกทีเลยนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับก็ สำหรับใครนะครับที่อยากให้ผมแจกสคริปต์หรือแจกอะไรนะครับก็
ไม่รู้แกสติแตกมาจากอะไรนะคะล่าสุดคือหลายคนบอกไม่ยอมความแล้วเพราะว่าก็มีรถชาวบ้านเสียหายถึงแม้ว่าเหตุการณ์นี้จะไม่มีใครบาดเจ็บแต่ชาวบ้านบอกว่าโอ้น่ากลัวมาก
พิมพ์ได้คอมเมนต์ได้นะครับแจกแบบ แจกโปร map นู้นแจกโปรเกมนี้แจก สคริปต์แบบนู้นแจกตัว run อะไร
เพราะว่าเหมือนพยายามฆ่าได้เลยเมื่อวานนี้เป็นที่มาตำรวจเชิญตัวผู้หญิงที่ขับฟอร์จูเนอร์ที่ไล่ชนชาวบ้านมาแล้วนะคะ
อันอื่นนะครับได้นะครับผมแจกได้หมดนะ แจกทั้งหมดได้ทุกคน กดติดตามและกดไลค์นะครับก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะ
คือเอาจริงๆก็คือนอกจากจะไล่ชนชาวบ้านแล้วก็ถือว่า
อ่ะถ้าคุณกด unlock link นะ
เป็นการขับรถที่ก่อความวุ่นวายในพื้นที่ด้วยจุดที่ไปเดินหน้าถอยหลังจะชนชาวบ้านก็คือซอยบ้านกล้วยไทรน้อยนนทบุรีค่ะ
มันก็จะไปที่ MediaFire ทันทีนะครับ ส่วนถ้าใครนะครับ มีปัญหาอะไรนะหรือมีข้อสงสัยโหลดนะก็ให้คุณกดเข้าไปโหลดนะจากนั้นอ่ะ
อันนี้ต้องชดใช้ค่าเสียหายกันไป แยกเป็นกรณีกันไป
มันก็จะขึ้นมาในดาวน์โหลดนะครับแล้วให้ทุกคนนะครับก็
เมื่อวานนี้ค่ะผู้การนนทบุรีเชิญตัวคนขับไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
กดเข้าไปแล้วก็ลบตัวเกมเก่านะครับแล้ว
สาเหตุหลักก็คือเห็นบีบแตรใส่กันคุณผู้ชมแล้วคงมีอาการหวาดกลัวก็เลยเหมือนคุมตัวเองไม่ได้ในมุมของเธอนะ
ก็โหลดได้เลยนะครับ ก็มีอย่างนี้ คลิปนี้นะครับก็จะ
ส่วนใครเริ่มก่อนนั้นตำ
ขอตัวลา